ยี่เป็งหรือประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่เราจัดมาโดยตลอดแล้วก็เป็นประเพณีถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราเหมือนกัน
ท่านต่อไปนี้ สรรพคุณท่าน คุณ อาจารย์ภัทรพงศ์คงกับ
นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นประเพณีที่
บอกแนะนำครับแนะนำบอกแป
มีความเชื่อนะครับในเรื่องของการออกมา
ครูแอดธรรมวัฒน์อภิชนาพงศ์ครับ
พี่น้องประชาชนนะครับมา
มาแนะนำครับ
บูชานะครับพระแม่คงคาบูชาน้ำปิงซึ่งถือว่าเป็นสายเลือดของคนเชียงใหม่
มาแนะนำนะครับ นักลำไป และกับผู้ที่
นะครับเพราะว่าเราอ่ะเชียงใหม่เราก็ประกอบอาชีพการเกษตร
จัดเวลาในวันนี้นะครับ เป็นจ้างซอรุ่นใหม่
พี่น้องประชาชนก็จะอยู่ติดน้ำปิงกันตั้งแต่ในอดีต
มีความรู้ความสามารถในการประพันธ์บทซอร้อยเรียงกำซอได้สาระสะดวยเป็นลูกศิษย์ครูแม่ครูที่เป็นศิลปินแห่งชาติ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขมวดประเพณีวัฒนธรรม ทั้งในเรื่องของการซอ แล้วก็ในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงให้เข้าด้วยกัน
เป็นลูกศิษย์ของ แม่ครูบัวซอน
นะครับเป็น
เปา
เป็นสถานการณ์ที่จะต้องสนับสนุน
ไอ้
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ศักดิ์สิทธิ์ชัยวงศ์
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาซึมซับ
หรือศักดิ์สิทธิ์แม่ใจครับจังซอรุ่นใหม่ครับ
นะครับประเพณีที่ดีงามของเรานะครับ
ตามตัวกันนะครับ ถึงเวลายามเดือนสี่เป็นประเพณีบำเพ็ญเปิ้นตาลเข้าใหม่ เดือนสี่เหนือเป็นเดือนสองใต้จะได้ตาลเข้าใหม่ดังไฟหิงนา เจ้าเป็นประเพณีสืบทอดกันมาคนเหนือล้านนาถือศาสนาพุทธเขาเป็นเยาวชนบ่ฮือมีสิ้นสุด ศาสนาพุทธเขาได้เชื่อในธรรมเขาเป็นเยาวชนเป็นคนยุคใหม่คนใหญ่มาบอกไว้ก็บ่ได้หูจำเป็นประเพณีของดีสืบนำเขาคนรุ่นหลังนี่ควรรักษาไว้
เจ้าช่วยกันอนุรักษ์รักษานะเจ้าไอ
แม่นต้องนำเอาไปตานคือสัวพระเจ้ากาตัญญูกตเวทิตากุลบ่ลืมบุญคุณเทวดาที่รักษาพ่อเฝ้าพร้อมกับพระเจ้า พระ กุลแผ่นดินได้ทำกินตึงมดพระแม่โพธิ์ศพที่ได้จดจำ
นับถือศาสนาเป็นที่ตั้งตีเปิ้งศาสเมินโคภาพรบาษา
เมินนักแก่แล้วน้องเนาะ
ถูกต้องความเชื่อของคนล้านนา ศาสนาคือห้องกาสาวพัดนับถือศาสนาเป็นข้อปฏิบัติผู้จักยืนยัดในข้อศีลธรรม สอนฮือเฮาอย่าได้ประมาทสอนฮือละอายต่อบาปต่อกรรม เพราะคำสอนองค์พุทธธรรมอยู่สามัคคีนำบ่มีการเดือดร้อน
เอาละครับในโอกาสนี้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับเริ่มต้นที่ ห้า สี่ สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง ว้า จุดเริ่มต้นเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ และต่อจากนี้ไปจ้างซอจะโด่งดังเสียเจ้า
แม่นครับผมเราจะนำศิลปวัฒนธรรมของล้านนาไทยเฮานะครับคือโด่งดังไปไกลอย่างต่อเนื่องขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งต่อยนะครับ
แม่ เจ้า เนี่ยเป็นท้องว่าดังเป็นพลุอ่ะเออ
แม่นครับผมครับ
เจ้าขอบคุณเจ้านักนะเจ้าสำหรับในช่วงนี้
โอ้สวยสดงดงามมากๆ
ท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่ ท่านกงสุล นายก ท่าน แขกผู้มีเกียรติ และผู้ข้าเจ้าเจือจันทร์ ณ เชียงใหม่ ได้รับมอบหมาย
พื้นบ้านล้านนาไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก คม เล็งเห็นความสำคัญของการบ้าน เพื่อเยาวชนได้สืบสานสืบทอด เพื่อคงอยู่คู่ฟ้าชาวล้านนาตลอดไป โดยรอบคัดเลือกได้จัดขึ้น ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด สิบสี่ ทีม ได้คัดเลือกโดยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศ เจ็ด ทีม ที่ล้านนาไทยมาประดับล้านนา ของฮาวอีก ทุกราย ซึ่งทางคณะกรรมการจะจัดหนังสือขอบคุณเป็นทางการอีกอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะคุณกุศกชพรเวโรจน์ได้สนับสนุนจัดงานในครั้งนี้เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
เป็นสิ่งที่ ทำได้อย่างไรอะครับนะครับเป็นร้อยเรื่องราวที่สามารถที่จะบอกในอดีตปัจจุบันและก็ในอนาคตได้ นะครับในวันนี้ก็เหมือนกันนะครับต้องขอบคุณสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมสตรีล้านนาไทยนะครับจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้เวทีเพื่อพี่น้องคนรุ่นหลังโดยเฉพาะ เชียงใหม่เป็นเอกลักษณ์ไปซึมซับแล้วก็เข้าไปต่อยอดเข้าไปเรียนรู้นะครับแล้วก็รับไม้ต่อจาก พ่อครูแม่ครู
คุณทัก กัน มากมาเฮาบ่เลี้ยงแม่เลี้ยงกูคน
พรลุงสมมัก นายมอนมีนี่เนอเจ้าร่วมกัน
ยังไหลสุดสวยสี มีอีไหลสาววิสาวะอาขา ใจมาช่วยกันรักษาเพลงซอ
เพลงข้อเก่า เพื่อรักษาไว้ เป็นเชื้อเหลืองลูกหลานไทยเยาวชน ตั้ง
เพื่อกรรม จริง และน้อง
เพราะเฮาตุงนะต่อศาสตร์และพุทธศาสนา มีองค์นะประมุขกษัตริย์พระราชาและยังมีศาสนา มีพระพุทธเจ้าขนบธรรมเนียม ขนบประตูซึมมาช่วยกันก่อน จริง ละน้อง
ตึงลาน ไปถึงกับเจ้าน้องเจ้าปี้ มีการกับมีงานวันนี้ช่วยกันทานุ บำรุง
ครับน้ำเก่าไหลไปน้ำใหม่ก็ไหลมานะครับเนาะ